ขึ้นไปก่อน ขึ้นเลย
ขึ้นมา เร็ว
เร็ว เร็ว จะเหยียบ
มันต้องทำอย่างนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอีสาน Channel ค่ะ มื้อนี้เฮามาทาสีบ้านกันค่ะ
คลิปมาแล้วเว้ย แล้วข่าวมาด้วย
ขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ๊ย
นี่ค่ะ ทีมงานทาสีเฮาค่ะ
โอ้ย หน้าแตก
แวนแวน
ไปลงไปไป
จะทำให้คนอื่นร่วงหมดเลย
มันขึ้นมาเราประคอง
ไม่ต้อง
เราประคอง
ขึ้นได้เป็นแปดคนเนี่ย
มันก็ไม่ใช่ที่ขึ้นนะ
ก็จะเอาไว้ทำอะไร
ได้อยู่ ถ้าไว้ถ้าขึ้นมาทำไม
เป็นกำลังใจอยู่ข้างล่างด้วยค่ะ สู้ๆ ค่ะ แก๊งทาสีของเฮาค่ะ อ้วนผอมจอมซน เสื้อขาวนี่เป็นช่างอ้วนนะคะ ช่างอ้วน ช่างอ้วน
รับทราบครับผม
ว.3 จ้ะ
ว.3 รับทราบครับ
เสื้อแดงอันแขนยาวนี่ช่างจอยค่ะ เพิ่นสิมาคู่กันนะคะ ถ้าเกิดจ้างเพิ่น เพิ่นสิมาคู่กันเลยค่ะ อ้วนผอมค่ะ
มาคู่กันขนมครกเลยค่ะ
เออ เฮาอยู่ข้างล่างค่ะ เป็นแบบกองหนุน กองหนุน เห็นแตะดากค่ะ เห็นแตะดากก้งจ้องอยู่
ไหนหนูไหน
ช่างจอยค่ะ ช่างจอย สู้ๆ ค่ะ อันนี้เฮาซ่อมแซมมันห้องพักเฮาเองเลยค่ะ ในช่วงโควิดยังบ่ไป เฮาก็สิเฮ็ดเวียกไปเรื่อยๆ ค่ะ มื้อนั้นก็เฮ็ดระเบียงใหม่ค่ะ เฮ็ดระเบียงใหม่ ราวเหล็กเลยค่ะ มื้อนี้อากาศแจ่มใสค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง อุณหภูมิอยู่ประมาณ 45 องศาเนี่ยแหละค่ะ คันตากอีกประมาณ 2 ชั่วโมงนี่คือสุกเลยค่ะ นี่คือธรรมชาติสวนเฮาด้วยเนี่ยค่ะ มีดอกไม้แดงๆ พร้อม นี่ค่ะ ดอกไม้กำลังออกดอกเลยค่ะ ดอกไม้อยู่บ้านสวนค่ะ ชื่อว่ากาหลงแดงค่ะ กาหลงแดงเนี่ย ดอกเพิ่น ดอกเพิ่นสิคล้ายๆ ดอก หางนกยูงที่เป็นต้นใหญ่ๆ เนี่ย เป็นแบบพุ่มอย่างใหญ่เลยค่ะ ผู้ใดสนใจอยากได้กิ่งพันธุ์หรือเม็ดพันธุ์นะคะ ติดต่อได้ค่ะ ทักอันเม่นมาเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูสิอันส่งไปให้ สวยเลยค่ะ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นดอกคูณค่ะ ดอกคูณ แดงๆ พุ้นดอกทองหลางค่ะ แล้วก็พุ้นดอกใบเตยค่ะ
พอเสร็จแล้วนะลูกกิ้งข้างหน้า
แล้วจะพาขึ้นไปเบิ้งห้องพักของเราค่ะ อันนี้ห้องพักของนี่เป็นห้องเดี่ยวค่ะ ช่วงนี้เขาปิดอยู่แล้วค่ะ ปิดโควิด ก็เลยซ่อมแซม นี่ค่ะ อันนี้เป็นระเบียงหน้า ระเบียงหน้าแบบกว้างๆ นี่ เข้ามาข้างในค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่แบบ ทุกอย่างนะจ๊ะ โทรทัศน์ค่ะ กาน้ำร้อน ตู้เย็นค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในค่ะ เตียง 6 ฟุตนะคะ แบบกว้างๆ เลยค่ะ แอร์จ้ะ เนี่ย บริเวณข้างในก็แบบจะสวย สามด้านเป็นปูนค่ะ อีกด้านหนึ่งเป็นกระจกข้างหน้าแบบชมแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ไปเบิ่งห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ๊ะ นี่จ้ะ หลังคามีเครื่องเดียวค่ะ เอาไว้ฝนตกใส่ นี่แบบสวยๆ ที่มองเห็นฝั่งพุ้นเป็นสีน้ำ สีครามนั่น เป็นห้องพักห้องแถวค่ะ แต่ฝั่งนั้นเขาทาสีเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ ห้องกว้างนะคะ ห้องแบบกว้าง มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวโควิดไปแล้วเรามาเจอกันนะคะ ผู้ใดอยากมาพักทักมาเม่นมาได้เลยค่ะ ราคามิตรภาพเป็นกันเอง เนี่ยค่ะ ระเบียงหนาแบบ ความยาวยาว6 เมตรค่ะ
พื้นที่ใช้สอยเต็มที่ สามารถนั่งชิล
ยาว6 เมตรกว้าง170
สามารถนั่งชิลกินกาแฟได้
ปูนค่ะ ฟังพูดก็จะมีโต๊ะไม้ให้หนึ่งชุดแบบนั่งชิล ย้ำแล้งกับย้ำเช้านี่บรรยากาศดีเวอร์มากนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีตัวเนื้อย่างให้ด้วย
ดีวังดีเวอร์ นี่ข้างหน้าบรรยากาศแบบสวยๆฉ่ำๆค่ะ ออกมาเซลฟงเซลฟี่ได้ ตอนนี้เขากำลัง ทาสีฝ้าไหมค่ะ เพราะว่าด้วยการเวลามันผ่านไปเหตุให้สีมันจืดจาง ช่วงนี้เขากับปิด ช่วงโควิดอยู่เขากับปรับปรุงค่ะ ทาสีใหม่
เราทำให้ก่อนนะ
โดยช่างอ้วนและช่างผอม หรือช่างจ้อยค่ะ ช่วงนี้รับงานทั่วไปเลยค่ะ งานทาสีก็รับค่ะ งานเหล็กก็รับค่ะ
มึงคิดผิดเองเนี่ยพ่อทำ
โอเคครับ
นี่นะคะผู้ใดสิจ้างเราก็จ้างได้ด้วยค่ะ สัญลักษณ์ของเราเราสีเขียวเย็นๆยังน้อยหรอค่ะ นี่จ้ะ
ดีไหม
ดี สวยงามมากค่ะ ร่มรื่นเนี่ยค่ะห้องกระจกนี่จะเป็นแบบห้องที่แบบร่มรื่นมากอยู่เดียวๆเหมาะสำหรับผู้ที่แบบมักสันโดษเสียงดังอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ฟังพูดก็จะมีดอกคูณเนี่ยค่ะ ดอกคูณกับดอกเฟื่องฟ้าค่ะ เป็นประตูทางเขาเฮาค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงรถ